ที่ 2 ของรายการกับช่วง Business Matching วันนี้ต้องขออนุญาตทำตัวเรียบร้อยนิดนึงเพราะว่ามีเสียงแอมบอกเข้ามาด้วยเพราะว่าวันนี้เขาจะมีคุณครูเข้ามาสอนวิชาของพวกเราเพราะว่าเราเรียนเก่งกันเหลือเกิน <laughs> คุณครูเลยต้องมาสอนนะวันนี้ต้องขอต้อนรับนะครับคุณพลวัฒน์คุรุมาดีจากสถาบัน ครูชุครุมาดีวันนี้ต้องขอต้อนรับเลยสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำความเคารี
สวัสด
พ
ครับคุณครู
เออทำความเคารพคุณครูค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กราบ
กราบสวัสดีอ่ะเลิกเรียน <laughs> แม่วันนี้บรรยากาศแบบห้องเรียนสบายๆเลยคุณครูเขาบอกว่านี่เรากลับมาเป็น
<laughs> นึกถึงปหนึ่งเลยปหนึ่งปหนึ่ง
เฮ้ยเธอเหมือนกลับมาเป็น Gen Z อีกรอบหนึ่งนี่เขาบอกว่านี่เขาเป็นแบบคุณครูที่สอนวิชาแบบเขาเรียกว่าดังในเรื่องของใครอยากเข้าสามเสน
เออ
อืม
ตรงนี้ตอบโจทย์มากเลยแล้วก็เขาเรียกอะไรติวเตอร์เพื่อเข้าสามเสนโดยเฉพาะเลยโรงเรียน
อืม
ใช่
อื่นๆก็ด้วยแต่ว่าเข้า
อ่า
ใช่
สามเสนนี่คือเข้าเป็นพันครู
อืม <laughs> เกิดเป็นนิดนึง
เกินไปไหมคุณครู คุณครูเกินไปอ่ะงั้นคุณครูเราจะเริ่มต้นก่อนดีกว่าว่าโรงเรียนครูก่อตั้งมาด้วยยังไงบ้าง
โรงเรียนสถาบันกวดวิชาครูชุครุมดีเริ่มจากการที่เราต้องการจะผลักดันเด็กที่ประถมนะครับเพื่อจะสอบเข้าในระดับชั้นม.1 นะครับโดยเฉพาะโรงเรียนสามเสนแล้วก็โรงเรียนรัฐบาลชื่อดังอีกหลายโรงเรียนว่าจะเป็นหอวังโยธินสวนกุหลาบบดินทร์เดชาสตรีวิทยาโรงเรียนต่างๆมากมายเลยครับก็คือถ้าใครสนใจเนี่ยก็คือมาสมัครเรียนได้ที่สถาบันครูชุครุมดีตั้งอยู่ตรงแยกสะพานควายตึกเดอะไรซ์เท่านั้นเองครับ
อ๋อถิ่นนั้นเลยถิ่นสอบพิเศษเลยอ่ะใครอยากจะมาก็แล้วเดี๋ยวขอไปดูบรรยากาศนะเมื่อกี้ก็เห็น
อ๋ออยู่ใกล้เลยนะเธอ เออ
ได้ได้เลยครับ
แวบๆนะไปดูบรรยากาศในโรงเรียนก่อนดีกว่าว่าเป็นหน้าเรียนขนาดไหนไปดูเลยค่ะ นี่อันนี้ก็คือแถวอนุสาวรีย์
แถว
หน้าตึก
สะพานควายครับ
สะพานควายอ๋อสะพานควาย
อันนี้คือหน้าตึก
ลง
อ๋อ
เลย
เออ
ที่มันอยู่ตรงหัวมุมป่ะครูอ๋อที่ตรง
ใช่ใช่ครับใช่
กว้างๆเลยอ๋อเข้าใจแล้ว
ใช่ตึกเดอะไลท์นะครับตึกใหม่ครับ
อ๋อเดอะไลท์โอเคข้างบนมีคอนโดด้วยมีออฟฟิศเช่า
ใช่ เป็นออฟฟิศเช่าอันนี้คือน้อง ที่มาช่วยนะครับ MI
อ๋อช่วย MI อ๋อ MI Thailand
MI Thailand
โอ้โห รางวัลเกียรติคุณเยอะมาก
แล้วก็จะมี ผลงานนักเรียนติดอยู่หน้าสถาบันเลยอันนี้คือนักเรียนที่ประสบความสำเร็จเขาก็จะมาชี้ว่าเขาเรียนที่นี่แล้วสอบติดอะไรบ้างโดยเฉพาะสามเสน
อ่า อ๋อ
อันนี้คือนักเรียนสามเสนอันนี้บรรยากาศห้องเรียนที่เก่าอันนี้คือที่เก่าสมัยก่อนเรามีที่มีสอบมีสถาบันอยู่ข้างๆสามเสนตอนนี้ย้ายที่ตึกแต่ไรอันนี้ห้องเรียนใหม่
อ๋อ
ในปัจจุบันนะครับ
เรียนกันเป็นร้อยเลยเหรอครู
เรียนก็เกือบร้อยอยู่
โอ้โหคลาสนี้เอาแล้วครูกี่คนอะคนเดียวเอาอยู่เลย
ครูมีทั้งหมดประมาณ8ท่านครับจากโรงเรียนสามเสนหมดเลย
หมายถึงว่า8ท่านต่อคลาส
แต่ต่อวิชา
ต่อวิชาอ๋อมีหลายวิชา
ต่อวิชา มีหลายวิชา
ที่นี่สอนวิชาอะไรบ้างครับครู
สอนคณิตวิทย์อังกฤษไทยสังคม
แม
เป็นโรงเรียนติวเตอร์เหรอ่คะ
วิทยาใช่ครับเป็น
อ๋
ติวเตอร์โอ้
ติวเตอร์ใช่ครับ
อ
โหคุณครู
อันนี้คุณครูภาษาไทยนะครับ
ครูภาษาไทยหล่อขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่ใช่ครับผู้หญิง
อ๋อพี่อ๋อ อ๋อ
อันนี้คือน้อง
คุณครูคนไหนครับ
คุณครูคนผู้หญิงนะครับและส่วนนั้นคือพิธีกรคือน้องบอลนะครับท็อป 30 MI นะครับปี 2023
เสื้อสีชมพูอ๋อ อ๋อน้องบอส อ๋อ โอ้โหเด็กก็มาจากทุกอุ้ยแปลว่าโรงเรียนเขาทำแปลว่าสอบติดจนแบบคนพูดผู้ปกครองพูดต่อปากต่อปาก
ใช่ส่วนใหญ่การติดต่อสมัครเรียนหรือการที่ผู้ปกครองมาสมัครเรียนเนี่ยมาจากการพูดปากต่อปากกันเพราะว่าเราไม่ได้ยิง
แล้วก็คือค่ะ
ad โฆษณา
อ๋อ
นะครับส่วนใหญ่ผู้ปกครองก็จะแบบสอบติดแล้วก็แนะนำบอกต่อกันซึ่งมันจะได้ข้อมูลที่ชัดเจนโดยผู้ปกครองเล่า
อ๋อ
เราปากต่อปากคุณฟัง
สู่กันฟังเองใช่
ค่ะ
เรียนที่นี่สิอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอ่ะเด็กเขาคุยกันเนาะ
ใช่ประมาณนั้น
เรียกว่าโรงเรียนนี้ก็มีอะไรนะวิทยากรมีอะไรที่เป็น ชายงามเวทีมิสเตอร์แลนด์สเคปด้วยนี่ใช่ไหมคะ
อ่าใช่นี่น้องอาร์มก็มา
อันนี้น้องอาร์มใช่ไหม
อ่
ช่วยอยู่ทุก
อ่
า
วันนี้ก็ยังมาช่วยสอนด้วย
า น้องอาร์มเขาเป็นอาจารย์อยู่แล้วเนี่ยครับใช่ไหมครับเขาเป็น
ใช่พายเป็นอาจารย์
เขาสอนอะไร
อาจารย์อยู่แล้ว
ติวเตอร์
คะ
สอนคณิตศาสตร์ครับมาช่วยสอนวิชา
โอ
โอ้
คณิตศาสตร์ครับใช่
้
อาจารย์เนี่ยพูดหลายรอบว่าสอนคณิตศาสตร์เราอยากจะรู้ว่าเจนพวกเราจะเป็น แบบว่า1 บวก 1เท่ากับ2เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนไปถึงไหนแล้วครับสอนยังไงบ้างเอ่ย
โอ้เดี๋ยวนี้เนื้อหามันยากขึ้น1บวก1 บวก2
อ๋อ
1บวก1เท่ากับ2นี่มันดูธรรมดาไปแล้ว
มันเอาไปแล้วอ่ะ
อ่ะ
มันเป็นเดี๋ยวนี้เวลาเขาสอบออกเนี่ยเขาจะออกที่ลึกขึ้นซับซ้อนยิ่งขึ้นนะครับในการสอบเข้ามหนึ่งเนี่ยเนื้อหาที่ออกก็จะมีเรื่องเศษส่วนซ้อน
มันต้องไปไหน
ฮะ
ทศนิยมไอ้1บวก1เป็นจำนวนเต็มง่ายๆอย่างนี้มันดูง่ายเกินไป
มันยากไป เศษส่วนซ้อนเป็นยังไงครับอาจารย์
เศษส่วนซ้อนก็คือเป็นเศษส่วน มาหารกันเศษเป็นก็จำนวนเศษก็เป็นเศษส่วนจำนวนส่วนก็เป็นเศษส่วนครับเวลาละหารกัน
อ๋อ
มันก็จะกลายเป็นผลลัพธ์เป็นเศษส่วนก็ได้เป็นจำนวนเต็มก็ได้ขึ้นอยู่กับโจทย์ ดังนั้นเนี่ยเวลาเขาออกข้อสอบเขาจะไม่ได้ออกแบบการบวกลบจำนวนเต็มเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวนี้โจทย์เขาจะชอบเล่นการบวกลบคูณหารเศษส่วนทศนิยมเพราะว่ามันมีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้น
อ๋อ โอ้โห
นะครับเวลาข้อสอบเข้าจากที่ผมประสบการณ์ในการสอนมาหลายปีอ่าใช่
ก็คือเราก็ต้องอิงกับกระทรวงศึกษาธิการด้วยที่ออกข้อสอบด้ว่ยเพราะฉะนั้นคือแปลว่าที่นี่เก่งข้อสอบดีมากๆเลยเด็กถึงติดเยอะขนาดนี้
ใช ใช่ เก่งข้อสอบใช่ส่วนหนึ่งมาจากการที่เวลาเด็กสอบเสร็จก็จะมาบอกคำตอบเอ้ยไม่โทษทีมาบอก
อ๋อ <laughs> คำถามข้อสอบ
โจทย์ข้อสอบว่าออกประมาณไหน
อ่า
ครูทุกคนก็ต้องวิเคราะห์ทำการบ้านเพื่อที่จะเตรียมตัวในการทำเอกสารในการสอนในปีต่อๆมา
อ่า อ๋อ
แล้วเราก็เรียนครูมาด้วยเราก็จะรู้ว่าข้อสอบเนี่ยมันควรจะประมาณนี้มันควรจะออกแค่ไหนดักทางไว้ส่วนหนึ่งแล้วเราก็จะทำเอกสารมาเพื่อจะไว้สำหรับสอนในปีต่อไป
อืม โอ้โหอย่างนี้ไปเด็กนักเรียนเข้าวุกามันเลยในเรื่องของการแบบการข้อสอบส่วนใหญ่เด็กสมัยนี้พอเราสอบเข้าตอนมหนึ่งนี่เขาสอบประมาณเขาสอบกันหลายวิชาไหมครับสอบเข้า
อ่า <laughs> ข้อสอบเข้ามันจะมีแล้วแต่ครับว่าโครงการพิเศษหรือโครงการปกติแต่ถ้าโครงการพิเศษก็จะสอบประมาณ2วิชาหรือ3วิชาอย่างเช่น English Program สอบแค่อังกฤษกับคณิตศาสตร์ถ้า
อ่า อ๋อ
Gifted ก็สอบอังกฤษคณิตแล้วก็วิทยาศาสตร์แต่โครงการปกติก็จะสอบคณิตวิทย์อังกฤษภาษาไทยสังคม5วิชาดังนั้นมันเดี๋ยวนี้การเรียนมันหลากหลายมากไม่เหมือนสมัยยุคผมเนาะสอบเข้าก็คือสอบเข้าเลย
เรียกว่าสอบแล้วก็อื
ไม่ใช่อึ้งแกฟังเรื่องวิชาการแกจะหลับเหรออันนี้
เดี๋ยวนี้ <laughs> ดังนั้นพ่อแม่เนี่ยต้องทำการบ้านว่าจะส่งลูกเข้าเรียนเนี่ยจะต้องเข้าหลักสูตรอะไร
เอแล้วอะ ต้อง ตามนะ เออ แล้วนี่เมื่อกี้คือเด็กเรียนทั้งนั้นเลยนะ
นะครับ
ใช่ คือแบบว่านั่งฟังแล้วแบบว่าเออ
อันนี้เด็กกิจกรรม อาจารย์สอนอะไร
ครู แล้วก็เสร็จแล้วก็ต้องเอาไม้เรียวมาตีปึ้ง
แปลว่าอาจารย์สอนสนุกมากเด็กถึงแบบว่าให้ความสนใจแล้วก็มาเรียนกันเยอะขนาดนี้เลย
อาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งการสอนเนี่ยเราจะต้องอิงกับปัจจุบันก็คือสิ่งเราจะพยายามหาสิ่งรอบตัวว่าเด็กเ
อ่า
อ่า
ขากำลังอะไรเป็นที่นิยมเอามาสอดแทรกในเนื้อหาเขาจะได้รู้สึกสนุกไปกับเราไม่ใช่ว่าเราพูดชูใจมานีมานะเหมือนสมัยก่อนเด็กก็คงจะหลับนะ
อ่า อ่า อ๋อ อ่า อุ้ย อะไรอาจารย์พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยชูใจมาแล้วอะไรไม่ทันครับไม่ทันอาจารย์
ไม่ รุ่นไหน
แต่
ไม่ได้เรียน
ไม่ทัน
ถ้าเป็นโอปอมงฟ้าลิซ่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เออ เอออย่างเงี้ยถ้าอ๋อ
นักเรียนก็จะรู้สึกว่าอุ๊ยครูอะไรอย่าง
เอ
เอออ๋อ
เงี้ยก็จะตื่นตัว
อ
เข้าใจแล้ว
ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
นอกจากเด็กตื่นตัวอาจารย์ก็ต้องตื่นตัวด้วยข้อสอบหรือว่าคำถามเนอะต้อง in trend ตลอดเวลาโอ้โห
ต้อง in trend ตลอดเวลาเป็นอาจารย์ยุคนี้นี่ต้องไวนะคะเพราะทุกอย่างเปลี่ยน
ต้องไวเนอะ
บางวันก็
ตามสมัยเปลี่ยนตลอดเลยอะ
เด็กก็จะถามว่าครูวันนี้ป้าไม่ปากสีแดงเราก็ถามกันว่าแล้วอยากให้ใส่สีทาสีอะไรมาหรือลูกสีปากอะไรอย่างนี้
เอา
ก็คือเขาอยากได้เราก็ต้อง
อ๋อ
จัดให้
จัดให้เขา
แม่ว่ามีเด็กนักเรียนบอกว่าอยากได้สีรุ้งก็ทาสีรุ้งเลย
เออ
นะเอาใจเด็กนักเรียนสุดนี้เลยคุณครูอะไรอย่างนี้ตอนนี้มีกี่สาขานะคะ
มีสาขาเดียวครับเพราะว่าตรงแยกสะพานควายเหตุผลเพราะว่า
สาขาเดียวที่ตรง ตรงสะพานควาย
มันใกล้จุดรวม
มีคนถามเหมือนกันว่าทำไมไม่เปิดหลายๆสาขาคือด้วยความที่เราอยากจะทำสาขาเดียวให้มันดีที่สุด
คุณภาพเนาะ
คุณภาพแล้วอีกอย่างก็คือเราอยากให้เต็มที่อยู่ที่ที่เดียว
อ่า
เพื่อให้คุณภาพเด็กนักเรียนในการสอบเข้าเนี่ย
อืม
มันสอบได้อย่างที่เราตามที่เป้าหมายที่เราวางไว้
แหมตรงนี้ก็ที่จอดรถสะดวกสบายด้วยคุณครู
ที่จอดรถก็ฟรี2ชั่วโมงครับ
2 ชั่วโมงเราเรียนกันกี่คลาสนี่ประมาณกี่ชั่วโมงครับ
เรียนคลาสหนึ่งหมายถึงว่าวันหนึ่ง
เด็กเรียน
ต่อรอบ
ใช่ไหมครับหนึ่งวันประมาณ3ชั่วโมงหรือ 4 ชั่วโมง
section 3 ชั่วโมง
อืม
โอ้ก็นานกันเนาะ
แล้วเดินทางก็สะดวกขึ้นเมื่อก่อนเราอยู่ข้างสามเสนตรงถนนพระรามหกเนี่ย
อ่า
ที่จอดรถจะไม่ค่อยสะดวกแล้วก็การเดินทางจะลำบากแต่ตอน
อ่า
อันนี้ใกล้ BTS ไหม
นี้เราย้ายมาแยกติด BTS เอ้ยไม่
เรียนเลยสะพานควาย
อ๋อ
สะพานควายลงสะพานเดินมา2-3นาทีก็จะถึงแล้วครับ
อ๋อสบายมาก
แล้วของกินตึกนี้เยอะด้วยนะข้างลงหน้า
ก็มีตรงข้ามก็จะมีบิ๊กซีสะพานควาย
อ๋
บิ๊กซี่อีก
ด้วย
อของกินถูกด้วย
แล้วก็มีเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ
โอ้ยอาจารย์รับตั้งแต่อายุเท่าไหร่เนี่ย
รับสมัครเด็กตั้งแต่อายุ10ขวบก็คือป .4 เป็นต้นไปนะครับ
อ่า
มา
จนถึงป .6 นะครับ
ก็คือมาเตรียมตัวได้เลยพอเตรียมสอบเข้ามหนึ่งปุ๊บเลือกเลยจิ้มตัวไหนอาจารย์บอกอยากได้เอาเลยอยากจะเข้าเตรียมจุฬาเตรียมอะไรได้หมดเลยเตรียมน้อมอะไรได้หมดเลยถูกไหมอาจารย์
เออ อืม
เตรียมนมก็รับ
ใช่
นะแล้วนี่อาจารย์อย่าบอกนะอาจารย์ปั้นเด็กเนี่ยคุณภาพคุณภาพแบบนี้เป็นประมาณหมื่นกว่าคนแล้ว
ใช่ครับ โอ้ไม่ถึงไม่ถึง
อันนี้อาจารย์เปิดมากี่ปีแล้วครับตอนนี้
เปิดมา15ปีปีนี้ย่างสู่ปีที่16ปีหนึ่งก็จะมีสมมุติเด็กสอบเข้าเนี่ยของเราป
นานนะ
.6 นะครับก็ส่งประมาณ100คนร้อยนิดๆคนแต่เด็กก็จะได้อยู่ประมาณ70% 60-70% ซึ่งเราก็ happy
โอ้เยอะนะ อ๋อถือว่าโควต้าโอเค
โดยเฉพาะสามเสนนะครับสามเสนซึ่งเราได้ประมาณนี้ซึ่งเราก็
สามสิบ
happy แล้วก็มีส่วนหนึ่งที่อาจจะได้โรงเรียนอื่นเช่นหอวังโยธิน
อ่า
สุรศักดิ์มนตรีศรีวิทยาสวนกุหลาบ
อืม
อะไรสตรีวิทย์อะไรก็ว่ากันไป
สามเสนนี่สอบเข้ายากนะอาจารย์
ครับ สามเสนจริงๆถามว่ายากไหมถ้าเทียบกับโรงเรียนในทั่วกรุงเทพสพทก็ถือว่าเป็นโรงเรียนชั้นนำเนาะแล้วก็
ค่ะ อ่า
ข้อสอบก็ค่อนข้างที่จะยากแต่ว่าจริงๆแล้วว่าการออกข้อสอบของเขาเนี่ยเขาก็จะออกอิงตามมาตรฐานการเรียนรู้อยู่แล้วแต่ขึ้นอยู่กับโจทย์ว่าเด็กอะฝึกทำมามากน้อยแค่ไหน
อืม อ่า
ไหวพริบตอนเด็กฝึกทำเนี่ยว่าคือใครสะเพร่าน้อยสะเพร่ามากแค่นั้นเองถ้าเปรียบเหมือนนางงามก็คือตอบคำถามผิดไปนิดเดียวก็คือตกรอบก็คือสอบไม่ติดดังนั้นถ้า
อ่า
ก็หลับแล้ว
เด็ก เด็กมีอะไรนะเขาเรียกอะไรนะมีการเตรียมมาพร้อมเต็มที่โอกาสสอบติดมันก็สูง
อ่า
เป็นอย่างนั้นมากกว่าครับ
อาจารย์สมมตินะสมมติมีเด็กประเภทเนี้ยเด็กไอ้สายกิจกรรมอะแล้วประมาณว่าพ่อแม่ผลักดันจะให้มาเรียนอะไรแบบเนี้ยแล้วเนี่ยนั่งฟังอาจารย์สอนยังจะหลับเลยอ่ะนี่ยังไม่ได้สอนเลยนะ
<laughs> อ่า อ่า
อาจารย์จะมีวิธีการขัดเกลาเขายังไงฮะ
ไม่ใช่เขาเรียกว่าฟังเพลินเสียงคุณครูฟังเพลิน
ฟังเพลิน
เราก็ต้องแบบว่าเรียกชื่อเขาบ่อยๆ
คากิโนะ
อะไรอย่างเงี้ยแบบว่า
หายไปแล้วสวัสดีค่ะ
แล้วก็เธอ
เออ
ตื่นตื่นถ้าจะหลับก็ตื่นฝันเห็นเลขอะไรบอกครูด้วย
โอ้ยแล้วเอาขนมไปกินในห้องได้ไหมอาจารย์
อ๋อขนมนี่ก็คือว่ามีแอบกินกันประจำเลยผมก็ต้องบอกว่าห้ามให้เอาวางไว้ข้างหน้าก่อนลูกแล้วเดี๋ยวค่อย
จริงๆห้ามอ่า อ่า
ไม่งั้นไม่มีสมาธิเหรอคะ
มากินแต่บางคนเนี่ยบางคนเขาบอกว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้องครับครูถ้าไม่ได้กินเดี๋ยวก็จะไม่ได้เรียนนะครู
อ่าเด็กเจนอัลฟา อุ้ย
<laughs> เราก็บางที
เออ
มีต่อรอง
เราก็อารมณ์อร่วยบ้างอะไรอย่างนี้
ใช่เพราะว่าถ้าเกิดว่าอะไรนะเขาบอกว่าพอกินแล้วจะเสียสมาธิแต่จริงๆไม่จริงนะคะกินแล้วมีสมาธิมากเลย
อืม แต่บางคนกินแล้วก็หลับเลยครับ
เออ <laughs> ก็จริงก็จริงเออ
ครูรู้ทันกินเสร็จแล้วหลับหลังห้อง
อาจารย์เออ แปลว่านี่อาจารย์มีอาจารย์ที่คอยสอนอยู่ประมาณ8คนมีวิชาอะไรบ้างขอย้ำอีกรอบหนึงี
อืม ม คณิตนะครับคือผมสอนเองนะแล้วก็มีอังกฤษภาษาไทยสังคมวิทยาศาสตร์อังกฤษจะมีอยู่ประมาณ4ท่านเนาะ
คณิตศาสตร์ อ่า อังกฤษ อ๋อ สี่ท่าน
เพราะว่าแต่ละท่านก็คือเราจะให้สอนตามชั้นเรียนป .4 ป .5 ท่านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่คณิตผมสอนคนเดียวแล้วบางทีก็มีน้องอาร์ม Mister Landscape
อ๋อ อื ม อืม อ๋อมีอาร์มที่บอก
อื
มาช่วยด้วย
มาช่วย
ม
มาช่วยสอนด้วย
แปลว่าอาจารย์สอนเฉพาะเด็กอย่างเดียวไม่ได้สอนผู้ใหญ่เนาะ
อ๋อไม่ได้สอนมัธยมครับจริงๆถามว่าเคยสอนไหมตอนฝึกสอนเคยสอนม3
อ๋อ อ่า อ่าฮะ
เมื่อตอนปี2546ที่โรงเรียนบดินทร์เดชา3แต่ถ้ามาเรามาทำธุรกิจเนี่ยเรารู้สึกว่าเราชอบสอนประถมมากกว่าอยู่กับเด็กๆสนุกสนานดีอ่า
อืม
แสดงว่า
อืม
เขาเรียกนะ เออเป็นการสอนติวเพื่อที่จะสอบเข้ามหนึ่งอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ครับโดยเฉพาะสามเสนวิทยาลัยเพราะว่าครูที่มาติวก็ส่วนใหญ่เป็นครูสามเสนทั้งหมดอยู่แล้วใช่
อืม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  อืม
อ๋อ
นี่ก็คุยกันมาเยอะแล้วคราวนี้ก็อยากรู้เรื่องส่วนตัว
โอ้โห
อ่า
อ่ะนะเราวันนี้เรามีคำถามเด็ด
จัดไป
<laughs> อืม
จัดไป
วันนี้คุณหมอตามกฎกติกาของเราคุณหมอจะเอ้ยไม่ใช่คุณหมอสิ
<laughs>
คุณครูคุณครูจะต้อง
ครู
เห็นไหม
หมุนตามวงล้อสีเห็นไหมดูเป็นหมอเลย
เดี๋ยวก่อนขอฟ้องค่ะคุณครูค่ะขอฟ้องค่ะหนูว่าเด็กชายเฟดอเช่มันหลับในค่ะเพราะมันมีแว่นหนูยังหลับเห็นค่ะ
อะไร หลับใต้แว่น มันมีแว่น หลับเพลินเลยอ่ะ
เออ
เออ
วันนี้ คุณครูจะต้องหมุนตามวงล้อสีเราจะมีคำถามกัดมันให้คุณครูอาจเชิญหมุนวงล้อได้เลยด้านหน้าเลย
อ๋อ กลัวคำถามจังเลยอ่ะ
เอากลัวจังเลยไม่ต้องกลัวเอาคุณครูดูทุก
<laughs> เอาแล้วนะ
เห็นไหม
เอาแล้วนะหมุนแล้วนะ
หนึ่ง
เดี๋ยวครูจะตีแล้วนะเรียกหมอเนี่ย
เอามาแล้วโอ้โหู
สีชมพ
สีที่ขายดีที่สุดเลยคากิโนะ
สีชมพู
สีชมพูดูด้านหน้าจ้ะไม่ได้ดูข้างหลัง
เอาแล้วนะ
กล้องรับแล้วเรียบร้อยสีชมพูชมพูเขาบอกว่าเรื่องราวความรักของคุณครูช่วงไหนที่รู้สึกว่ากัดมันที่สุดจะรักในวัยเรียนจะรักนักเรียนไม่ใช่แต่
อ่า โอ้ย
หมายถึงว่าความรักของคุณครูกับนักเรียนหมายถึงว่ามีความแบบสัมพันธ์ที่ดี
อื
อ่
ต่อกันหรือว่า
ม
า
สัมพันธ์ที่ดีกับผู้ปกครองยังไงบ้างกัดมันที่สุดในชีวิต
อ๋อ คือถ้าพูดถึงความรักในนักเรียนเนี่ย
อ่า
นักเรียนเนี่ยเราจะรักเหมือนลูกเนาะ
อ่า
ด้วยความที่เราถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เรียนแล้วว่าลูกศิษย์ก็เหมือนลูกเราเขาพ่อแม่เขาเนี่ยก็คือส่งเรามาให้เราดูแลนั้นเราต้องดูแลเขาเหมือนได้ดีที่สุดเหมือนลูกเราคนหนึ่ง
ถูกต้อง
ดังนั้นเนี่ยกับลูกศิษย์ถ้าพูดถึงกับความรักก็คือเรารักเหมือนลูก
อ่า
เหมือนลูกเราเองนั้นเราจะต้องดูแลทนุถนอมเขาอย่างดี
โอ้โห
แล้วเขาส่ง
เออ
หมายถึงว่ามาให้เราดูแลแล้วเราก็ต้องให้ความรู้ให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นสิ่งที่ดีให้กับลูกเขา
อ่า อือฮึ
เพื่อให้เขาเติบโตไปในอนาคตเป็นคนดีในสังคม
ค่ะโอ้โห
ในสิ่ งที่เราเรียนครูมานะครับอ่า
ค่ะอันนี้คือคำตอบแบบของคุณครูเรือจ้างเพื่อส่งนักเรียนถึงฟากฝั่ง
อืม อืม
เออ
อืม
ไออยากกลับไปเรียนจังเลยนี่ดีนะหน้าไม่ได้ไปไกลอาจจะ <laughs> ต้องไปไกลแหละกลัวแบบเอ๊ะลุงมาทำอะไร
ไม่ต้องอะไรหรอกแค่เดินเข้าไปก็ถามว่าสวัสดีครับผอ
แรงมากวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณคุณครูนะครับคุณครูพลวัฒน์
เออ
สวัสดีครับ
นะครับครุมาดีจากสถาบันครูชุครุมาดีนะครับแล้วก็สามารถไปติดตามที่หน้าเพจได้ด้วยใครที่อยากจะเรียนนะค่าเทอมไม่แรงนะเกือบแสนไม่ใช่
ใช่ <laughs> 6,000 กว่าบาท
ไม่แพง 6,000 กว่าบาทเองแล้วก็เรียนได้นานด้วยแล้วก็นี่ไปเรียนเลยแล้วก็สามารถที่จะส่งลูกหลานเนี่ยเข้าไปตามสถานที่ดังๆต่างๆที่โรงเรียนที่มีชื่อเสียงแล้วก็มีคุณภาพให้กับชีวิตตั้งแต่เริ่มต้นก่อนจะเข้าวัยมหาลัยนั่นเองก็มาเริ่มจากวัยมัธยมเนาะก็มีเรื่องมา
เออ เขาเรียกว่าปูพื้นฐานเออและไออันนี้ต้องช่องทางการติดต่อที่อยาก
ก็นี่ขึ้นหน้าจอให้เรียบร้อยแล้วนี่
ใช่
อ่า
Facebook เลย
ครู
อยากเรียน
นะครับก็ไป search ได้เลย
ชุบ
หนังสืออยากติว
เข้ามหนึ่ง
ติวเข้ามหนึ่งอยากแบบว่ามีครูที่ดีต้อง บ้านครูชุครุมาดี
อุ้ย ครูชุคารุมาดีสถาบันครูชุคารุ
ครูชุ
สถาบัน
มาดี
สถาบันครูชุ
อันครูชุคารุมาดี
คารุมาดี
ครุมาดี
ชื่อ แรกๆก็เป็นชื่ออ่านยากเนี่ยพอไปเรียนปุ๊บโอ้โหเป๊ะเลยเพราะว่าสอนภาษาไทยเป๊ะมาก
เออเพราะว่าจะมีรองลงรอเรือให้สอนให้
สถาบันครูชุครุมาดีอ่ะขึ้นหน้าจอด้วย
ชุคารุมาดีเออ
สถาบันครูชุครุมาดี
อย่าไปทักผิดนะ พิมพ์ชื่อผิดไปเจอเพจอื่นนะ ฝากไว้ด้วยสำหรับน้องๆคนไหนที่สนใจเรื่องเกี่ยวกับการศึกษาหรือคุณพ่อผู้ปกครองคนไหนที่อยากจะส่งบุตรหลานของตัวเองเข้ามาเรียนกวดวิชาแบบนี้ก็สามารถไปได้เลยคือเดินทางสะดวกได้ด้วยไปตรงสะพานควายนี่ก็ถึงเลยวันนี้ขอบคุณคุณครูมากๆเลยวันนี้ขอบคุณมากๆแล้วก็เดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับไปพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ
<laughs> อ่า ขอบคุณครั
ขอบคุณค่ะ
บ